รับประทานอาหารกลางวันก่อน วันนี้รับประทานอาหารกลางวันโต๊ะอาจจะน้อยหน่อย
อันนี้ของเชอร์เหรอ อ๋อ
นะครับ
นี่
ดูแลใกล้ชิด
วันนี้เรามาประชุมผู้ปกครองกันดูเด็ก
นะ บางโรงเรียนถึงก็อัดคลิปโป๊ของตัวเองเผยแพร่ขาย
ดู
เลยนะคะ
ร้องไห้อยากหาแม่
โรงเรียนมีชื่อเสียงด้วย
นี่ประชุมผู้ปกครองอันนี้อาเชอร์นะ
ไม่ใช่ว่าเด็กโรงเรียนชื่อเสียงดังๆจะไม่มีนะคะตัวร้ายตัวแหกตัดต่อคลิปวิดีโอตัวเองถ่ายตัวเองแล้วก็ขายค่ะ
นี่อาเชอร์ นี่คืออาเชอร์และเพื่อนๆของเขา วันนี้ก็
เพราะฉะนั้นเข้าถึงลูกนะ
จะมา ดูนิทรรศการของเด็กด้วยนะคะ
ตามไม่ทัน
ว่าลูกของเราทำอะไรบ้างนะทุกคนนี่
นะคะระวังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สังคมน่ากลัว
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอาทิอาเชอร์อยู่โรงเรียนทำอะไรกันบ้าง
นะสังคมน่ากลัวมาก เราเห็นในข่าวเนี่ยสารพัด ไม่ว่าจะอาชีพไหน
นี่อาเชอร์ก็เตรียมตัวแล้วนะ เขาจะมาเล่าอะไรนะคะ เดี๋ยวจะรอเพื่อนๆรอฟังเลยนะ นี่เพื่อนๆอาเชอร์นะคะ นี่
5,300,000หรือว่าอะไรนะคุณพ่อ ถ้าไม่มีพรบนะพอไม่แน่ใจนะต้องถามตัวแทนเขาก่อน คืออย่างนี้ค่ะบริษัทตอนนี้บริษัท
นี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ
เขาถึงจะจ่าย นะคะ
นี่ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นผลงาน นี่อาเชอร์อยู่นี่
โอ้แล้วพ่อมันไม่ทำอ่ะ
เป็นผลงานแบบนี้น
อ๋อ
ถ้าไม่มีพรบ
ะ แล้วก็จะมี
เขาก็ไม่ได้ใช้ส่วนของพรบ
นี้ด้วย
ก็ใช้ส่วนของประกัน
แต่ถ้ามีพรบเขาจะใช้ส่วนพรบก่อน
ใช่
ดู
ใช่
ถ้ามันไม่พอสมมติ30,000 มันไม่พอของพรบนะเขาก็มาเบิกส่วนของประกันต่อ
อุ้ย เพื่อนทำอะไร เพื่อนตามเปลือก
เพิ่มเติมไป ถ้าไม่ใช้ของประกันก็ต้องใช้ของบัตรทอง
ต่อไปตกต้นละ
นี่อันนี้ก็เป็นผลงานของเด็กๆนะ
ก็ต้องเบิกใหม่อีกค่ะ อย่างนี้นะไม่ใช่ว่าได้ครั้งเดียวไม่ใช่ เบิกได้ทั้งปีค่ะ
อ๋อเชื่อ
เนาะให้เข้าใจสิ่งของเขาบอกว่าทำไปเถอะเราไม่รู้เลยบัตรเหตุจะต้องไปไหนอยู่ในบ้านก็ตกบันไดได้
ไหน อนุบาล 3นะคะแบบนี้เลย
โดนข้างๆโดนประตูตั้งได้เลยนะคะอุบัติเหตุมันเกิดสี
ไหนขออาทิ
พิเศษแล้วก็นักอ่านข่าวรุ่นเยาว์จะบอกว่านักอ่านข่าวรุ่นเยาว์นี้โบนัสไม่มาเหรอ
ไหนขออาทิ อันนี้ นี่ขออาทิระบายสีแล้วไหนขออาทิอันเนี้ย
ชนะจนกรรมการบอกให้หยุดอ่านเด็กออทิสติก
อันไหน
อ่านข่าวจนกรรมการบอกให้หยุดอ่าน
นึกไม่ออก
เก่งมากพอเหมือนนักข่าวช่อง
เอาสีไหน
7นะคะ
สีชมพ
ว่ามันต้องพูดอะไรอะไรแล้วก็
ูนี่ แม
หน้าเลยเนี่ย
ว ตัวอะไร
ซึ่งโรงอื่นไม่มีนะ
ตัวอะไร แมว
กรรมการนี่ทึ่งเลยเพราะผอ.
ทำหน้าไงแมวทำหน้าไง
เขายิ้มอยู่ข้างหน้า
แมวทำไง
แต่เด็กออทิสติกคือถ้าเจอคนแปลกหน้าเนี่ยเขาจะไม่พูดด้วย ก็ต้องพาเข้าไปในห้องแล้วก็ประหลอก
นั่งรอก่อนนะจ๊ะ รอ present ใช่ไหมจ๊ะ
แบบประโลมเล้าให้ชื่นใจให้พูดอย่างนี้
ใช่ไหมจ๊ะ นี่อันนี้ก็คือ
ทั้งระดับชั้นอนุบาลประถมต้นและประถมปลาย
ของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดจุฬามณีนะคะได้แบบ
ซึ่งเราได้รับรางวัลที่1ที่ 2ที่ 3 ทั้งหมด
ระดับเขตก็คือเยอะมากเลยนะคะ
ของทาง
ดู
เทศบาลท่าทองนะคะ
นี่
ลองดูนะคะ
กิจกรรมเยอะมากดู โอ้ยอันนี้มีรถด้วยมีรถด้วย มีรถด้วยเป็นไง นี่ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะทุกคน
ภาพยนตร์สั้นผู้ปกครองสามารถไปดูได้นะคะในเฟซบุ๊กของโรงเนะคะ
นี่เห็นไหม เฮ้ยยังเจ๋ง เฮ้ย
ไปดูที่เฟซบุ๊กของโรงเรียนได้นะคะมี2เรื่องด้วยกัน ช่วยเข้าไปกดไลค์นะคะช่วยกันแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้นักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ
นี่
และโรงเรียนของเรายังได้รับรางวัลอีกมากมายเลยนะคะบางรางวัลเราแจกประกาศนียบัตรให้เด็กๆไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าว ไป เดี๋ยวเราจะไปดูอาเชอร์ present กัน นะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาเชอร์ present
รบกวนผู้ปกครองนะคะระดับชั้นอนุบาลนะคะกับหลังหันนะคะ
นี่ อาเชอร์จะ present ไข่เค็มนะ
มานั่งชมเดี๋ยวจะมีการแสดงนะคะโชว์กิจกรรม
อาเชอร์จะ present ไข่เค็ม
ของน้องๆอนุบาลให้ผู้ปกครองได้ดูกันนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นการประชุมผู้ปกครองของระดับชั้นอนุบาลเช่นกันนะคะ
นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเด็กอนุบาล ไหนดูซิว่ามีของอาเชอร์หรือเปล่า
ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะโรงเรียนวัดจุฬามณีของเรารับสมัคร
ของอาเชอร์
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เกิดก่อนวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะพ.ศ.
ของอาเชอร์นี่ไง
2564 นะคะ
เจอแล้ว
หรือจะมาเข้าปี 64 63 63
นี่ของอาเชอร์ดูดิมีอะไรบ้าง นี่ในการระบายสีอาเชอร์เคยไปประกวดระบายสีด้วย
64 65
นี่ดู นี่ของอาเชอร์
65นะคะก่อน 16 พฤษภานะคะผู้ปกครองเอาเอกสารนะคะมายื่นนะคะที่โรงเรียนได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดใบสมัครไว้ใต้ถุนอาคารและใบประชาสัมพันธ์นะคะไว้หน้าโรงเรียน
นี่ โอ้ อ่านออกเขียนได้ครับผม นี่ต้มยำกุ้ง
ผู้ปกครองสามารถทักมาในเฟซบุ๊กของโรงเรียนได้เลยจะฝากลูกหลาน
สุดยอด แล้วก็เดี๋ยว
เข้ามาเรียนแล้วก็
จะ present แล้วนะ
ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะว่าลูกใช้
จะ present แล้วนะ เดี๋ยวรอก่อน เอาแล้วนะ เด็กๆจะ present กันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ผมชื่อนาโมเด็กชายกรทองแก้วทศครับ
อ่า
หญิงสุจิตาประจักษ์ หนูชื่อไอเชอร์เด็กชายนิพาฟ้าครับ
อ่า แย่งกันแย่งกันแย่งกัน
วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ไข่โอตา
เออ
ครับเดินรับชมครับ
เออ
ความเป็นมาคนน่ารักครับชอบมาแย่งขนม
อ้าว
5 วันเอาไปทำไข่ดาว
เอ๊ะชื่อ
อีก5 วันเอาไปทำไข่ต้ม น้ำสามส่วนเกลือ
แน่
ข้อค้นพบที่ได้ สูตรไข่เค็ม น้ำหนึ่งส่วน น้ำสามส่วน เกลือหนึ่งส่วน กับไข่ไก่ ไข่อะไรจะทำไข่เค็มอร่อยกว่ากัน ข้อค้นพบที่ได้ ไข่ไก่เค็มมาก ส่วน ไข่เป็ดเค็มพอดีอร่อยมาก คราวหน้า ข้อเสนอแนะ คราวหน้า หนูจะทำสูตรใหม่ ใช้ดินสอพองกับเกลือ ไม่ใช้น้ำ กันว่าจะทำได้ไหม ขอบคุณค่ะ
เชอร์เมื่อกี้ไปทำอะไร
น้ำหนึ่งส่วน ผสม
present อะไรเมื่อกี้
ไม่ใช่ไข่
ไข่อะไร แล้วต้องทำกี่วันถึงจะได้ไข่เค็ม
ต้องทำ5 วันแล้วก็15 วันก็ได้
15 วันได้ไข่เค็มใช่ไหม
ใช่15 วันก็ได้หรือว่า5 วันก็ได้
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> อะไร
ไม่เอาของเล่นอันนี้
โอ้ยัง อร่อยไหม
อร่อย
ไหนอร่อยยังไง <laughs> อร่อยยังไง
อร่อย
นี่เลย อันนี้คืออะไรนะอาเชอร์ ชอล์กทำจากอะไรครับลูก ทำจากเปลือกไข่ไหนดูดินี่ชอล์กทำจากเปลือกไข่นี่แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ละไม่ใช่เอาวางไว้ นี่คือภาพที่เขาทำไข่เค็มกันนะเห็นไหม นี่อาเชอร์อยู่นี่ <laughs> นี่เลยแล้วก็ตรงนี้คือ ฮะ ที่ใครนะ อ๋อ ที่ทำเหรอ อ๋อเอามามามาไหนละไข่ นี่ไข่อะเชอร์มา ไหนอะเชอร์ลง อันไหนไข่ ไข่เค็ม ไข่เค็ม เอาไปทอดใช่ไหม ถ้าได้ 5 วันแล้วเอาไปทอดได้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค อันนี้คือไข่เค็ม งาเชอร์ยืนตรงนี้หน่อย นี่ยายขอดูหน่อยนี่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 
ผู้ปกครอง กลับก่อนแต่บุตรมารับลูกหลานบ่าย 3 บ่าย 4ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ของใครของอาเชอร์ไง
แต่ถ้าจะกลับให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันก่อน
ไหน
วันนี้รับประทานอาหารกลางวันโต๊ะอาจจะน้อยหน่อยนะครับ
อันนี้ของเชอร์เหรอ อ๋อ นี่ของอาเชอร์
มานั่งกินตามโต๊ะที่มีหรือนั่งกินถือกับมือก็ได้นะครับ วันนี้อาจจะ
อันนี้ FC พี่เชอร์นะ พี่เชอร์พี่ทิพย์
ไม่ค่อยสะดวกสบายหน่อยเนาะ
อ้าว เดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อน ฝากช่อง บ๊ายบาย <laughs>